สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 4 ตุลาคม 2565 นะครับสำหรับดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับ ออกทุกๆวันเลยไม่มีวันหยุดนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ สำหรับดาวโจนส์ VIP นี้จะออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ กดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้านะ สำหรับแนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใครชนใครชอบก็จัดไปไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นไปนะครับ ประมาณนี้เพราะว่ามันมีให้เราชมทุกวันทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน ไม่ต้องง้อว่างั้นเถอะวันนี้ไม่ได้ ลงทุนก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้ก็มีอีกประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เราก็มารับชมกันเลยนะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างที่จะมาลุ้นกันนะครับ ฝึกสมองนะครับ ฝึกสมองฝึกคิดนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮงเฮงเฮงนะ ที่สำคัญก็คือไม่เจ็บไม่จนนะครับสองอย่างนี้เป็นคำที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ มนุษย์เรานะ ไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บป่วยสุขภาพแข็งแรงสู้สู้สู้อะไรเงี้ยไม่จนก็คือมีเงินใช้ตลอดเวลา มีเงินไหลมาเทมา มีคนนั้นเอามาให้ มีคนนี้เอามาให้ หมายถึงลูกหลานนะ ใครไม่มีลูกหลานก็ มีอะไรเอามาให้ละกันประมาณนี้นะครับ คือไม่อดไม่อยากประมาณนี้นะ สาธุสาธุเนาะขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับดาวโจนส์ VIP นะดาวโจนส์ VIP นะครับ789นะครับ เน้นที่7กับ8นะครับ7อะไร71นะครับ17 72 27 73 37 74 47นะครับ ตัวรองก็คือ 1881 2882 3883 4884นะครับ ลอง 9นะครับ 9119 9229 9339 9449นะครับถ้าจะรูดนะ ก็น่าจะรูด7นะครับ7นะครับ7กับ8นะ ใครชอบ9ก็จัดไปนะครับ9ใครชอบ9ก็จัดไปนะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะ โชคดีโชคดีสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ